สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับเรากลับมาในเกม Identity 5 กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นเป็นตัวใหม่นั่นเองนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ลองเล่นไปลองได้นะครับ เขาแจกตัวฟรีด้วยนะตัวนี้ พร้อมกับ skin นะครับ ไปรับได้เลย ตัวนี้มีชื่อว่า Orpheus นะครับผม ในภาษาไทยเขาสะกดมาให้เป็น ออร์ฟัส นะครับ หรือนักเขียนนิยายนั่นเองนะครับ ใครจะพูดยังไงก็ได้นะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้ผมเล่นเป็นตาที่2นะครับ ตาแรกผมก็เด๋อไปพอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็ทำความเข้าใจกับ skill มาเล็กน้อยแล้วนะฮะ ตานี้ก็เลยแบบลองอัดคลิปดู เดี๋ยวรอห้องแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ห้องมาแล้วนะ เราเกิดอยู่ตรงกลาง map นะครับ เป็นซากบ้านเล็กนะครับ เอาละครับ หาเครื่องกันเถอะ โอ้ ตรงนี้มีเครื่อง เอ้ย เดี๋ยว นักจับแมลงมาทางนี้ เดี๋ยวให้เครื่องเขาก็ได้นะครับ นี่เขาเรียกว่าสงครามจิตวิทยานะครับ เขาให้เครื่องผมนะ โอเค ขอบคุณนะครับ พวกเรากะจะเจอ hunter เร็วกันขนาดนี้เลยเหรอ ฮันน่าจะตามกีตะวิทยามานะครับ โอเค เราแอบก่อนละกันนะ เฮ้ย เข้าไปแล้วเขาจูกันอยู่ <laughs> สู้ๆนะเพื่อนนะ skill ของ Orpheus ทำความเข้าใจไม่ยากนะครับผมก็คือเราสลับกับเพื่อนได้นะครับ เป็นเวลา 90 วินาทีนะฮะ ก็คือเพื่อนจะมาบังคับตัวเรา เราจะไปบังคับตัวเพื่อน ถ้าเราบังคับตัวฮัน เราต้องมองหน้าฮันก่อนนะครับ คือฮันต้องมองหน้าอย่างเดียวนะครับ ถ้าฮันหันข้างมันก็จะไม่ดูดเกจมาให้เรานะ ก็คือจะสลับกันนะครับ เราบังคับฮัน ฮันบังคับเราเหมือนกันเลย แต่จะสามารถบังคับได้แป๊บหนึ่งเท่านั้นนะครับผม ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ฮันต้องกุมขมับนะครับ เวลาเจอนะ ผมก็ไม่อยากเจอเหมือนกันนะครับ ถ้าเล่นฮันนะ เพราะว่าผมก็เมนฮันเหมือนกันนะครับ แต่ก็เล่นเซอร์บ่อยด้วย <laughs> ก็เลยแบบ เอ้ย รู้สึกแบบฮันต้องร้องไห้หลั่งน้ำตาเป็นสายเลือดแน่เลย ถ้าตัวนี้ลงแรงได้นะครับ เท่าที่ผมเล่นก็ฮันไม่ควรจับตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับผม เพราะว่า มันมองหน้าเป็น 100% แน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าฮันไล่ตัวอื่นอยู่ แต่ว่าเราไม่มองหน้าตัวนี้มันก็ไม่ได้เกรดนะ ตอนนี้เพื่อนก็โดนไปแผลหนึ่งแล้วนะครับฮึบไว้นะครับเบบีผมกำลังปั่นจะเสร็จแล้ว ถ้าเสร็จ3เครื่องน่าจะโอเคนะครับ ตอนเขาล้มเครื่องน่าจะทันนะฮะ โอเค ผมจะบังคับเพื่อนได้ไหม ผมจะลองนะครับ อันนี้คือผมลองบังคับเพื่อนครั้งแรกเลยนะ ว้าว ได้บังคับเพื่อนแล้ว ผมว่ามันดูยากนิดนึงเลยเนี่ย ผมแทบจะไม่เห็นน้ำของเกรซเลย โอ้ไม่นะ แม่สาวน้อย แม่สาวเกรซ ผมว่าผมโดน ผมตายน้ำแน่เลย ฮัลโหล 89 แล้ว 100 โอ้โห ผมว่าจะฉีกออกไปข้างนอก มันฉีกไปไม่ได้อะ <laughs> ผมขอโทษนะเพื่อน ให้ตายเถอะ เอาตัวเพื่อนไปตายนะเนี่ย <laughs> hunter คนที่3 เอ้ย คนที่2แล้วเนี่ย ผมขอโทษนะครับ เดี๋ยวผมจะไปช่วยเพื่อนแน่นอน แต่ผมไม่มีไทยอะ <laughs> ตรงนี้มีหลุมนะครับผม Dungeon is here โอเค มีเก๋นะครับ ปั่นอยู่ตรงกลาง เก๋ช่วยละกันนะครับ ผมไม่มีไทย <laughs> มาปวดประสาทเฉยๆนะครับผมว่าตัวนี้เล่นตี้คอโอเคเลยนะผมว่ามันโกงมากเลย นางเงือกน้อยหายไปไหนแล้วนะผมยังไม่เจอหน้าเธอเลยเดี๋ยวผมจะตามล่าหาเธอนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมขออนุญาตไปช่วยเพื่อนปั่นก่อนนะครับเดี๋ยวเพื่อนกดขอบคุณมา <laughs> มันไม่ดีแน่ๆผมเสร็จเครื่องนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมค่อยตามหาเธอนะแล้วเจอกัน เร่งมือเข้านายอิบเราต้องไปแล้วนะ เธอกำลังขาดคนช่วยเหลืออยู่ตอนนี้นายอิบยังไม่เสียไทยนะครับ คิดว่านายอิบน่าจะมีไทยแหละ โอเค เหลือ2เครื่องนะครับผมน่าจะเป็นเครื่องของพิสเตสนะครับแล้วก็เครื่องที่เราจะไปใหม่เจอทันพอดีเลยผมขอเก็บรายละเอียดหน่อยนะครับเพราะผมจะได้ควบคุมจิตใจของคุณยังไงล่ะแบบพลังโคตรโอเวอร์อะ <laughs> เขาไม่มองหน้าเลยอะ โอ้โหตรงนี้มีน้ำด้วยผมเข้าไปไม่ได้นะครับ น่าจะช่วยไม่ได้ละตรงนี้แบบน้ำกั้นยาวเลยถ้าผมเข้าไปน่าจะตัวแตกนะครับ งั้นผมไปปั่นดีกว่านะเดี๋ยวผมค่อยมารอช่วยซับเพื่อนตอนนายอิบช่วยเสร็จนะครับอันนี้น่าจะโอเคอยู่เครื่องน่าจะใกล้เสร็จละจะได้ไม่เสียเวลาเครื่องด้วย สวัสดีครับนายอิบครุงเดี๋ยวผมช่วยปั่นนะ ตอนนี้พี่เซตอยู่ไหนวะ พี่เซตส่งวาร์ปใหญ่มานะครับตรงนี้เลยแล้วกันพี่เซตได้เครื่องหรือยัง ถ้าพี่เซตยังไม่ได้เครื่องนี้เหลือทั้งสองเครื่องเต็มเลยนะเนี่ย เพื่อนแอ้งแม้งไปแล้วว่าแต่ว่าเพื่อนก็จุกนานใช้ได้เลยนะเนี่ย โอเคนายอิบในเวลาของนายแล้ว นายจะไปช่วยซะเดี๋ยวผมปั่นกับพิสเตตเอง นี่ไง เฮ้ยเขาปาหอกมาทางนี้ป่ะเดี๋ยวผมต้องไปรอซับเพื่อนอีกนะฮะ เดี๋ยวให้คุณพิสเตตเขาปั่นไปแล้วกัน น่าจะได้อยู่เฮ้ยเขาไม่ทำลายวาร์ปด้วย คุณปล่อยของดีไว้เหรอเกส <laughs> ต้องเป็นของที่จะฆ่าคุณในอนาคตเลยนะเกสก็แบบปล่อยแอ่งน้ำมรณะไว้เต็มเลยนะครับผมจำเป็นต้อง เข้าไปที่โบสถ์ละกันนะ ผมก็ไม่ค่อยอยากเสี่ยงเท่าไหร่นะครับถ้าเดินออกไปกลัวได้แผลฟรีนะ <laughs> เดี๋ยวเป็นภาระของลูกหลานอีก <laughs> โอเคเพื่อนยังจุกอยู่แถวนี้ดูหน้า มองมาทางนี้สิเกสมองตาผม มองตาผมเถอะ คุณไม่เดียวแลผมเลย เพื่อนจะตายแล้วนะครับต้องปั่นให้ทันนะครับไม่รู้ว่า2เครื่องนั้นจะได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะแต่ว่าตอนนี้เราต้องฟอร์มเป็นสายป่วนก่อนนะครับ <laughs> พยายามจะคุมให้อยู่ แต่แบบมันมองหน้าเกสยากมากเลยนะครับ <laughs> ยังไม่เต็มร้อยเลยเนี่ยมองตั้งนานละ โอ้พุ่งไปแล้วครับ โอเคครับได้1สมุดแล้วเย้ไปอันนี้เกสอันนี้เอ้ยผมบังคับผิด เมื่อกี้นี้เพื่อนเดินไปทางนั้น โอเคเรียบร้อยครับผมก็เกือบเสียเฟสนะเนี่ย ผมโดนน้ำเธอนะ เหลือเครื่องนึงแล้วครับผม มีโอกาสแล้วนะกีตาวิทยาอนาคตอันสดใสรอเธออยู่ <laughs> เพื่อนน่าจะเตรียมเครื่องทันแล้วนะเนี่ย โอเค เอ้ยตรงนี้น้ำเยอะอะผมไม่กล้าผมกลัวเสียเฟสจัง ผมกำลังแบบมองหน้าเธออยู่นะเธอไม่มองหน้าผมสักที วันนี้ตรงๆแบบนั้นแหละ โอ้โหได้40เอง ไม่นะ จะตายน้ำจะตายน้ำ <laughs> ผมโดนน้ำ เรียบร้อยเพื่อนแองแมงไปแล้วเดี๋ยวขอดูดหน้าก่อนดูดหน้าก่อน ดูดหน้าก่อนดูดหน้าก่อนมองหน้าผมแบบนั้นละเกส <laughs> ไปสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นนะเกสนะ <laughs> โคตรโกงอ่ะผมว่ามันเกินไป โอ้ไม่นะ เรียบร้อยฮะ ผมย้อนกลับดีกว่าเหมือนเธอ teleport ไปนะครับนักบวชหญิงของเราโดนตุยเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ เออแต่ว่าตรงนั้นน่าจะมีนาอิบนะครับเพราะว่าเขาอยู่ด้วยกัน2คนนะแต่ว่ายังไงตอนนี้ก็น่าจะชนะแหละครับคิดว่านะ ถ้านาอิบรอดไปได้นะครับตอนนี้นาอิบเปิดได้ 91% นะครับ ถ้าหันไม่ไปกวนนะน่าจะรอด โอเคตรงนี้มีใครเปิดประตูไหมนะ นักกีตาวิทยาหรือเปล่า เย้รอด2แล้วนะครับ ถ้านาอิบออกได้ก็ ชนะนะฮะ เดี๋ยวผมจะบังคับนาอิบ นายนะกล้าปฏิเสธความหวังดีของเราอย่างนั้นเหรอนาอิบ บ้านะโอ้ยนาอิบไปช่วยนะครับโคตรคนดี ถ้านาอิบโดนน้ำอีกนิดนึงเนี่ยนาอิบล้มนะเนี่ย ตายไหมเดี๋ยวผมจะบังคับนาอิบเลยครับ นายต้องให้ผมบังคับแล้วนะ โอ้อยู่หน้าประตูแล้ว แล้วนักบวชหญิงไปไหนแล้ววะเนี่ย เป็นตัวที่เพิ่มโอกาสชนะไอ้ทีมได้เลยอะเวลาแบบเพื่อนใกล้ตายไปซับเพื่อนอะ โคตรจะดีตัวนี้ นาอิบออกไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าพิสเทสอยู่ไหนนะฮะ ฮันยอมแพ้ไปแล้วอ่ะน่าสงสารนะฮะผมคิดว่าควรจะมีฮันที่มันสะกดจิตเซอร์ได้บ้างนะผมว่าเซอร์ skill แบบนี้มันโคตรโกงเลย โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญนะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับกับ Orpheus นะครับผมส่วนวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ